คุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีเนี่ยนะครับประธานองค์กรทำดีซึ่งลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยและก็ได้รายงานสถานการณ์ให้สาธารณะได้รับทราบอย่างต่อเนื่องนะครับ ได้เผยแพร่ภาพที่สะเทือนใจคนไทยนะครับหลังเข้าไปช่วยเหลือเด็กทารกอายุ 3 เดือน ซึ่งอดนมมาแล้ว 4 วันโหลูกเอ้ยอดนมมาแล้ว 4 วันนะครับคุณบุ๋มไปช่วยออกมาจากบ้าน นะครับโดยบอกว่ารับน้องอายุ 3 เดือน อดนมมา 4 วันออกจากบ้านมาดูแลและตรวจสุขภาพต่อไปนะครับรวมถึงนำส่งคนท้องซึ่งใกล้คลอดด้วยนะครับส่งโรงพยาบาลนะครับมีคลิปใช่ไหมเปิดคลิปดูนะฮะ
เดินไม่ได้ครับนี่มีถุงอ๋อทางนู้น
แม่ครับ แกะแล้วก็โยนให้เขาแบ่ง
เดี๋ยวนะ บ้านไหนบ้านไหนนั่นได้ บ้านไหนรับของได้ อ๋อถุงมีเขามีถุง
ถุงแล้วเดี๋ยวจะจ่ายไปให้
เอาไปข้างหน้าไปข้างหน้า ได้
ชาวบ้านติดอยู่ภายในนะครับ
ไปครับ
ได้เดี๋ยวไปแบ่งกันนะเดี๋ยวหนูใส่ในถุงให้
ตรงนี้โซนไหนครับ
แถวนี้เรียกโซนอะไรคะ
ระวังระวังชายหลังคา
พิพัฒน์สงเคราะห์1 ซอย 21ครับน้ำข้าวไม่มา6
เรียกพระสงเคราะห์ 1
วันแล้ว
6 วันแล้วเหรอ
6 วันแล้วเนี่ยวันที่ 11ไม่มีหน่วยงานเข้ามาเลย
ข้าว
เดี๋ยว
เอาข้าวไหมเอาข้าวไหม
ครับเดี๋ยวนะเดินหน้าก่อนนะครับระวัง
แป๊บนึงระวังระวังอ่ะระวัง
ระวังพี่อย่าเพิ่งดันมาประคองเรือมาก่อนครับเดินหน้ามาก่อน
มีกระเป๋าตรงนี้ครับเดี๋ยวแบ่งไปให้
ครับครับครับกระเบื้องกรอบครับกระเบื้องกรอบ
กระเบื้องกรอบระวังอย่านั่นนะ
ขึ้นไม่ได้
โทษนะครับ
ครับเวียงมาครับได้ครับ
โอเค
นี่ทำรอไว้6 วันแล้วไม่มีใส่เลยนี่ครั้งแรกเลยเนี่ย
จริงเหรอ
ครับ
อุ้ย
จับอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
จับให้แม่ก่อน
จับกันให้คนหนึ่ง
เดี๋ยวนะเอาน้ำลงไปก่อนนะ
ไปที่อย่าง
แกะดีกว่าแม่นั่งกับพื้นแม่นั่งลง
เปิดคลิปได้ครับ
ครับนั่นก็เป็นการ ไปช่วยเด็กทารกนะครับอายุ 3 เดือนนะครับแล้วก็มีคนท้องด้วยนะก็ อย่างที่บอกนะฮะว่าการช่วยเหลือเนี่ยมันก็มีอุปสรรคบางพื้นที่ก็ยังเข้าไปไม่ถึงนะครับเราก็จะได้ยิน ข้อมูลเหล่านี้แหละเนี่ยรอมาหลายวันแล้วนะครับยังไม่มีใครมาช่วยเลยนะครับแต่เดี๋ยวอีกสักผมคิดว่าสถานการณ์น่าจะเริ่มคลี่คลายนะครับเริ่มจะดีขึ้นแต่ก็ยังไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายๆอยู่ดีนะครับ ไปดู นะครับไปดูบันทึก ของหนึ่งใน จิตอาสาที่เข้าไปร่วมกันช่วยในภารกิจกู้ภัยที่หาดใหญ่เนี่ยนะครับ ชื่อว่าคุณทอมแคสเปอร์นะครับพอดีผมไปเจอใน Facebook เขาพอดีเลยนะครับ เขาบอกว่าเขียนไว้บันทึกเอาไว้นะครับเป็นบันทึกไว้ในความทรงจำสิ่งที่เศร้าที่สุดสำหรับภารกิจค่ำคืนนี้เป็นคืนแรก เห็นด้วยตาตัวเอง ชาวบ้านเดือดร้อนหนักมากเมืองทั้งเมืองมืดสนิทซอยที่ผมเพื่อนและทีมอาสากู้ภัยอยุธยาสระบุรีและหลวงพ่อเข้าช่วยเหลือ ส่วนใหญ่ติดอยู่ชั้น2เป็นส่วนใหญ่ คุณลุงคุณป้าอายุ 60 ขึ้นไปรวมถึงคนที่ติดอยู่ตามหอพักทุกคน ได้แต่รอคอยความหวังว่าน้ำจะลดลง ขณะที่เข้าไปช่วยอยู่ระดับเอวซึ่งก็ลดลงจากเดิมพอสมควร มีสัญญาณเชิงบวกที่ดีขึ้นคือลดลงจากระดับมิดศีรษะคือเดิมมันอยู่มิดศีรษะ ตอนพี่คนนี้เข้าไปเนี่ยมันเหลือระดับเอวแล้ว เขาก็บอกว่าขอเพียงแค่ฝนไม่กระหน่ำเพิ่มเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็จะดีขึ้นทีมเราเข้าไปใช้ไฟฉายส่องตะโกนตามตึกแถวในความมืด แจ้งว่ามีใครได้ยินเสียงบ้างเอาข้าวเอาน้ำมาฝาก เกือบทุกหลังจะออกมายืนตรงระเบียง รอหย่อนเชือกพร้อมถังและถุงพลาสติกหย่อนลงมาเพื่อรอของบริจาค ทีมเราอาศัยเดินเท้าตะโกนเรียกเพื่อแจกของเดินวนฝ่ากระแสน้ำกลับไปเอากันหลายรอบนะคือเดินไปแล้วก็ของหมดก็เดินวนไปเอาใหม่ จนของหมด ลุงป้าป้าบางคนเล่าให้ฟังว่าเป็นวันแรกที่ได้กินข้าว จากการช่วยเหลือบริจาค ก่อนหน้านี้กินของที่เหลือในบ้านที่มีมาอยู่ 3-4 วัน ทีมเราก็แจกข้าวตามสั่ง มัดถุงปลากระป๋องไฟฉายผ้าอนามัยขนมนกหวีดน้ำดื่มไข่ต้ม มีอยู่ช่วงหนึ่งผมแจกของในมือจนหมดแต่ยังมีป้าผู้หญิงจูงหลานอายุไม่มาก มาขอข้าว แต่ในมือผมไม่มีข้าวแล้วก็ต้องเดินลุยน้ำกลับไปที่รถอีก500 เมตร ในใจก็คิดว่ากลับไปจะเหลือไหม แต่แววตา และป้าที่จูงหลานบอกผมว่าหนุ่มอย่าทิ้งป้านะ ป้าหิว หลานก็หิว และผมได้แต่บอกคนกลางซอยว่าถ้าผมกระพริบไฟฉายแสดงว่ามี ให้บอกป้ารอ กลับไปอีกรอบลุ้นว่ามีไหมสรุปว่าไปที่จุดกลางซอยเหลือ2ถุง สุดท้ายก็แบกอีก20ห่อกลับมาแต่ดันลืมไฟฉายเลยไม่ได้กระพริบจะเดินย้อนกลับไปที่กระบะก็คงไม่ไหวบังเอิญมีคนในซอยมีกระบะเรียก ผมแล้วก็ให้ผมขึ้นรถไปนะครับ ก็ไปถึงจุดที่ ป้าเขารอป้าเขาก็รออยู่จริงๆนะครับคือเขาก็ไม่แน่ใจว่าป้าเนี่ยจะรออยู่หรือเปล่าเพราะมันนานแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าก็ได้มอบอาหารอะไรกันไป นะ สิ่งที่ได้รับฟังระหว่างเดินกลับ คนขับรถกระบะบอกรอบนี้หมดตัวจริงๆบ้านรถ4คันจมไปแล้ว3คัน เหลือคันสุดท้ายที่น้องกู้ภัยนั่งนี่แหละ พอกำลังเดินสวนหนุ่มเจ้าของร้านโชห่วยบอก ผมหมดหวังแล้วครับของในร้านลอยหมด กระจายไปหมดตู้แช่ก็แตก ตู้คว่ำตั้งแต่วันแรกๆที่น้ำไหลบ่ามา ทุกคนตอนนี้สภาพจิตใจสำคัญสุดก็ได้แต่บอกกันว่าสู้ครับ พรุ่งนี้ เงินล็อตสุดท้ายหมายถึงเงินของ กู้ภัยเนี่ยนะครับเงินล็อตสุดท้าย เขาจะออกไปซื้อของมาใหม่ให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็จะกลับไปช่วยกันใหม่ นะครับอันนี้ก็เป็น มุมหนึ่งนะครับของคนทำงานในพื้นที่นะฮะที่มาจากสระบุรีมาจากอยุธยานะฮะ มากันแบบ จากหลากหลายพื้นที่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า สถานการณ์แบบนี้นะครับ หนักนิดเบาหน่อยเนี่ย เราก็จง นะ ต้องหนักแน่นไว้นิดหนึ่งนะครับทั้งพี่น้องประชาชนด้วยนะก็เห็นใจคนที่ เขาไปช่วยนะครับแล้วก็เห็นใจพี่น้องที่ติดอยู่หลายคนอาจจะหิว หลายคนอาจจะทรมานจากการตากฝนอยากลำบาก นะฮะ อันนี้ก็เข้าใจกันทุกฝ่าย